สวัสดีค่ะ ติดตามรับชมช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ นี่นะคะ ก็รถไถก็ปั่นรอบล็อกที่สองแล้วนะคะ เป็นตะกร้านะคะ ตรงนี้นะคะ ก็จะปั่นไปเรื่อยๆนะคะ จนละเอียดเลยนะคะ น้ำเยอะนะคะ วันนี้ป้าอรได้ดำนาน้ำนะคะ วันนี้ ไม่เจ็บหัวโป้มืออีกแล้วนะคะ คุณ FC ทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะ ฝนตกเมื่อคืนนี้แรงมากเลยนะคะ เมื่อคืนนี้นะคะ ก็คุณ FC ก็สังเกตได้นะคะเนี่ยนะคะคันแทนาป้าอร หญ้าขึ้นเต็มเลยนะคะ ต้องได้ทำให้มัน ยุบลงกว่านี้นะคะ ให้มันแปลนกว่านี้นะคะ เราเวลาเรามองดูมาดูนาเราก็จะได้ดูงามเนาะงามตานะคะ ถ้าเห็นแต่หญ้าก็ไม่งามตานะคะ ป้าออนอยากเห็นให้แบบ มองลงมาแล้วเห็นต้นข้าวเราเลยค่ะจะได้อุ่นใจนะคะจะได้อุ่นใจ นะคะ ป้าออนก็เสียดายกล้าเหมือนกันนะคะเพราะว่าป้าออนเอาปุ๋ยมาใส่2 รอบนะคะตะกร้าตานี้นะคะ แต่ก็ยังว่านะคะป้าออนก็ไปเอากล้าคนที่เขานะคะดำแล้วดำเสร็จแล้วนะคะกล้าเขาเหลือนะคะ เขาบอกให้ป้าออนไปถอนเอาป้าออนก็ให้คนไปถอนให้นะคะคุณ FC ทุกท่านนะคะ ทีนี้กล้าของป้าออนก็เลยเหลือเยอะนะคะ ป้าออนก็บอกให้เขามาถอนอยู่นะคะ แต่ว่าคนเขาก็ทำใกล้จะเสร็จหมดทุกคนแล้วนะคะ ที่เหลือก็ส่วนน้อยนะคะ ที่เหลือก็ส่วนน้อยนะคะ ส่วนมากคนเขาก็จะทำนาหว่านกันนะคะคุณ FC ทุกท่านนะคะ ส่วนน้อยมีบางส่วนนะคะคือดำนาอยู่นะคะ หญ้าขึ้นเต็มเลยคันเทนาเดี๋ยวป้าออนก็ จะทยอยทำ แต่ละวันแต่ละวันสับหญ้าไปวันละเล็กวันละน้อยนะคะ เหนื่อยก็ป้าออนก็จะพักก่อนนะคะ เพราะว่าไม่มีใครบังคับป้าออนนะคะอันนี้เป็นงานของเรานะคะงานของเรา ที่ก็ที่ของเรานะคะเราก็ต้อง หมั่นทำให้มันเป็นแปลนเนาะ จะได้มองลงมาแล้วจะได้โล่งๆตานะคะ โน่นนะคะคุณ FC สังเกตเลยนะคะข้างบนนั่นนะคะหญ้าขึ้นเต็มเลยนะคะ นี่นะคะ เสร็จหน้านานี่นะคะป้าออนก็จะ ถางหญ้านะคะมุมนั้นก่อนนะคะประมาณ4 ไร่กว่านะคะก็จะเอาอะไรอะไรก็ไม่รู้นะคะคุณ FC ก็อย่าลืมนะคะติดตามดูนะคะว่าป้าออนจะเอาอะไรมาปลูกใส่นะคะ แต่ก่อนที่จะมาปลูกเราต้องทำให้มันแปลนก่อนเนาะ ถางหญ้าให้แปลนก่อนนะคะ ก็จะ ปั่นไปเรื่อยๆนะคะจนกว่าจะละเอียดละเอียดเลยนะคะ เดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวป้าออนก็จะถ่ายให้คุณ FC ได้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะตอนที่เขาปั่นเสร็จเรียบร้อยนะคะ นี่นะคะ ส่วนล็อกนี้นะคะย่าพาไม่ให้ปั่นนะคะล็อกนี้นะคะ เพราะว่าตอนที่ลุงเสือมาหว่านให้นะคะก็ เป็นที่ดินไม่มีน้ำนะคะคือแห้งเลยนะคะแห้งเลยนะคะณปัจจุบันนี้นะคะก็ขนาดนี้นะคะต้นกล้านะคะ ย่าพาปู่ผ่องไม่ให้ปั่นนะคะ ตรงนี้นะคะก็โน่นนะคะสูตรโน่นนะคะ ปู่ผ่องย่าพาไม่ให้ปั่นนะคะป้าออนก็ เก็บไว้นะคะเก็บไว้แล้วไม่ปั่นก็ไม่ปั่นเนาะ นะคะนี่นะคะ วันหนึ่ง คันนี้ ไม่ได้ปักนะคะ ก็ขอบคุณนะคะขอบคุณคุณ FC ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมช่องป้าอรนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะสวัสดีนะคะ